นี่ครับ อยู่กับผม Num Excavator พี่น้อง เริ่มปูผ้าแล้วครับ ปูผ้าขาวครับเตรียมวางหินครับ พี่น้องนะพามาดูการวางหินครับ เอ๊ะทำไมต้องปูผ้าขาวครับนี่ ลงมาดูครับ ผ้า เอาผ้าสีอื่นบ่ได้ตินอกจากผ้าสีขาว ผ้าสีอื่นบ่ได้ตินอกจากผ้าสีขาว เตี้ย <laughs> ปูผ้าแล้วครับ เอาเวลาเอาหินใส่ค้น ค้นจมใส่คือแมคโครใช่ แมคโคร อ๋อเขาเลี้ยงเอาวะครับอ๋อใส่มือเลี้ยงเอา นึกว่ายัดใส่กล่องเราเอาแมคโครว่างลงเลย ขันสุดท้ายแล้ววะนี่ตัวนี้ พอน้องคุณล่ะ อ๋อ สั้นนี่พอน้องเลยอ๋อแสดงสุดท้ายแล้วสั้นนี่ นี่ครับเริ่มวางแล้วครับนู่นครับ มาแล้วครับ ลวดน่าจะเป็นลวดทนสนิมชั้นดีนะครับนี่ พี่น้องนะ นี่ครับ ข้างบนครับ วันนี้ก็จะใช้แมคโครครับแมคโครตักหินลงมาวางครับ กำลังจัดครับจัดกล่องครับ ภาพนี้ไม่ค่อยได้เห็นนะพี่น้องถ้าไม่ใช่เขื่อนไม่ใช่อ่างครับ จะไม่ใช้ใหญ่ขนาดนี้ครับ นู่นครับมาแล้วครับ โอ้ดูมันว่าฝนจะตกหนักขึ้นนะครับเนี่ย นี่ครับเดี๋ยวพาไปเดินดูพี่น้อง เดี๋ยวพาไปเดินดู ข้างในครับว่าเป็นไงครับ นี่ครับชั้นหินนะพี่น้องนะ ใหญ่มากครับ โอ้หินมหาศาลนะพี่น้องอยู่ในนี้นะ นู่นครับคันดินครับคันหินครับนี่ กำลังวางหินครับให้ได้ระดับครับ ไปดูการใส่หินครับ โอ้ ใหญ่มากพี่น้องดูครับ เหล็กคานบีมครับอย่างใหญ่ครับ แล้วก็ชิดพายครับนี่ เหล็กชิดพายต่อครับ แข็งแกร่งแน่นอนครับนี่โอ้ใหญ่มากครับ ทีนี้น้ำมาเนี่ยไม่ต้องกลัวอ่างแตกครับน้ำจะล้นมาเลยครับทีนี้ น้ำก็จะล้นมาลงมานี่ครับนี่นี่ครับ ข้างหน้ามี กำแพงครับนี่กำแพงชั้น หินครับ แล้วก็น้ำมานี่แล้วก็ชะลอครับค่อยเข้าปล่องมานี่ครับค่อยเข้าช่อง ระบายน้ำชั่วคราวครับ มาถึงนี่พี่น้องน้ำก็จะวนอยู่พักนี้ครับนี่ พักข้างหน้าครับนี่ น้ำก็จะวนครับวนเสร็จแล้วก็จะค่อยๆลงไปข้างล่างครับเพื่อชะลอครับนี่ชะลอความเร็ว ของน้ำครับนี่ น่าจะเป็นแบบนี้ครับนี่ นี่ครับชั้นนี้ครับนี่ชั้นที่เราเห็นครับนี่ น้ำก็จะวิ่งลงมาปุ๊บ แล้วก็จะหมุนครับนี่ หมุนสักพักก็ค่อยๆชะลอความเร็วลงไปครับ โอ้อันนี้เป็น หลักการครับทางวิศวกรรมครับนี่ นี่ครับกำลังปูแล้วครับ ปูเสร็จก็จะวางหินครับวางหินเข้ากล่องครับ น่าจะเป็นหลักทางวิศวกรรมนะพี่น้องนะ นี้เราก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวก็มารีวิวให้พี่น้องดูนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงครับ ตอนขาดใช้เวลาวันเดียวนะพี่น้องขาดพังทลายครับแต่ว่าเวลาซ่อมนี่ โอ้ใช้เวลานานครับ หลวงหินแล้วครับ โอ้ดูเหมือนว่าฝนจะตกครับนี่ ตกแรงขึ้นครับนี่ เตี้ยอ๋อ นี่ครับผ้าขาวรองก่อนครับโอ้ เอามาลงมาครับดูครับจะลงมายังไงครับ ตอนแรกนึกว่าจะให้คนวางครับ ระวังหินหล่นใส่หัวนะครับ ทั้งหินทั้งดินนะพี่น้องนะผสมกันครับ เวลาน้ำมาครับดินก็จะไหลออกครับเหลือแต่หินครับ วางเสร็จก็ให้คนครับไปจับเรียงครับจับเรียงหินครับ โอ้ มอเตอร์ไซค์ไม่กลัวรถเลยครับเนี่ย บรรยากาศการทำงานครับพี่น้องท่ามกลางสายฝนครับวันนี้ครับนี่ ต้องเร่งมือครับเดี๋ยวฝนมาครับนี่ถ้าฝนมาทำลำบากครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับผม YouTube Num Excavator ครับหรือว่าสามารถรับชมได้ทางเพจ Num Excavator ครับผม สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ